สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพ่อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ สาวิตรีโพสต์มีนัยหมายถึงใคร สาวิตรีโพสต์ค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยหยิบยกมาวันนี้มาเล่าสู่ต่อกันฟังเช้ามา เห็นที่แม่สาวิตรีโพสต์ลงทาง Facebook ส่วนตัว แล้วก็วันนี้จะหยิบยกมาเล่าสู่ฟัง แล้วก็คุณอัดเองก็ เดินหน้าฟ้องค่ะพี่น้องขาฟ้องหมิ่นประมาทกรณียูทูบเบอร์ที่หมิ่นประมาทชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมตามที่โพสต์ลงในช่องนั้นในเพจนั้นค่ะพี่น้องขาหยิบยกมา2ประเด็น ประเด็นแรกค่ะพี่น้องขาแม่ของ น้องชมพู่ที่เสียชีวิตนี่แหละค่ะพี่น้องขาโพสต์มีนัยเอาเป็นว่ามาดามหน่อยบอกว่าโพสต์แบบมีนัยก็แล้วกัน เพราะว่าเขาโพสต์อย่างนี้ค่ะพี่น้องขาโพสต์ลง Facebook ของแม่สาวิตรีนี่แหละค่ะบอกว่าสบตาน้องสิยังรักน้องอยู่หรือเปล่า วันที่ 11 ทั้งวันน้องยังไม่ตายนะ หากอยากน้องอยากกลับบ้าน น้องกลัวคิดถึงพ่อแม่คิดถึงพี่ดิ้งนอนหิว น้องหิวนมเปรี้ยวแล้วอยากนอนกอดผ้าห่มนุ่มแล้วทำไมไม่พาน้องกลับบ้าน ตอบน้องหน่อย มองตาน้องหน่อย รักกันทำแบบนี้ก็ได้เหรอ นี่เรียกว่ารักเหรอที่บ้านน้องไม่ใช่แบบนี้ นั่นคือสิ่งที่แม่สาวิตรีโพสต์ลงเช้านี้ค่ะพี่น้องขามาดามหน่อยหยิบยกมา กรณีที่บอกว่านี่เรียกว่ารักเหรอเป็นสิ่งที่น่าสงสัยมีนัยหมายถึงใครนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเหตุผลก็คือ 8-9 เดือนมาแล้วก็ยังไม่ได้ตอนนี้ก็ยังไม่มีการออกหมายจับว่าใครเป็นคนทำอะไรยังไง แต่ถ้าโพสต์แบบนี้มาดามหน่อยมองว่าแม่สาวิตรีคงรู้ดีล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่มันก็ยังอย่างที่ว่ามันก็มีนัยทำไมถึงไม่ได้ให้ตำรวจ ก่อนหน้านั้นพูดถึงอะเนาะเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมานี่มันผ่านมานมนานแล้วก็อย่างที่บอกก็คงจะเป็นการหาพยานหลักฐานยากหรือไม่ก็ตำรวจคงจะมีแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ออกหมายจับค่ะพี่น้องคะเราเองก็รออยู่เหมือนกันว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องเกิดใครเป็นคนร้ายกันแน่เป็นสิ่งที่มาที่ไปแต่พอสาวิตรีโพสต์แบบนี้มันเหมือนกับโพสต์มีนัยล่ะค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยก็เห็นแล้วก็เหมือนกับว่าไอ้คำว่านี่เรียกว่ารักเหรอเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสงสัยเหมือนกันมีนัยเหมือนกันค่ะพี่น้องคะรอดูว่าหมายถึงใครรอดูว่าสิ่งที่เขาโพสต์เนี่ยมันจะออกมาสงสัยจะกลายเป็นสิ่งที่เป็นจริงขึ้นมาหรือเปล่าในกรณีของเด็กหญิง3 ขวบเสียชีวิตปริศนากับพี่น้องคะคราวนี้มาดามหน่อยมาหยิบยกอีกอันหนึ่งค่ะเช้ามาก็เห็นคุณอัดโพสต์ลงใน ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมอย่างที่ว่าค่ะพี่น้องคะที่บอกว่าอาจจัดให้ ฟ้องหมิ่นยูทูบเบอร์ล่ะค่ะพี่น้องคะเอาเป็นว่ามาดามหน่อยอ่านให้ฟังกันแล้วกันในกรณีที่โพสต์ลงเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม จัดให้แบบนี้ค่ะพี่น้องคะอัดจัดให้ฟ้องหมิ่นยูทูบเบอร์อย่างที่ว่าล่ะค่ะโพสต์ของเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมค่ะพี่น้องคะ เขาโพสต์บอกว่าจัดให้จักรีและคนแชร์ข้อความหมิ่นประมาทชมรม ช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนั่นแหละค่ะพี่น้องคะที่สปอ.พระประแดงแล้วก็อธิบายบอกว่าก็คงจะเหนื่อยหน่อยนะระหว่างเดินทางไป พระประแดงจากมุกดาหารไปพระประแดงอะไรประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะมันก็คือเดินทางไกลจะเหนื่อยหน่อยนะเคยยกมือไหว้ขอโทษที่โรงพักกกตูมเพื่อไม่ให้เอาเรื่องแต่ชมรมนี้ไม่มีปราณีจัดเต็มนะจักรีแบ่งปันและผองเพื่อนนั่นคือโพสต์ค่ะพี่น้องขาโพสต์ที่ ลงในชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเช้านี้ก็เป็นที่ฮือฮากันเป็นที่เล่ามาแหละค่ะพี่น้องขาก็หมายถึงว่าจัดให้แม้กระทั่งยูทูบเบอร์อายุน้อยอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องขาเขายังไม่ครบ18เขายังไม่เต็ม18อย่างที่ว่าถ้าพูดถึงว่าน้องจักรีที่พูดถึงเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะแต่มาดามหน่อยอยากจะแชร์ไอเดียอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะการที่คนพูดนู่นพูดนี่มันก็มีสิทธิ์ที่จะพูดได้อย่างที่ว่าแต่ในเมื่อเราถ้าอยากมีเรื่องมันก็สามารถที่จะเอาเรื่องได้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะฟ้องหมิ่นเนี่ยมันก็ทำได้ทุกอย่างล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ในเมื่อเอาเฉพาะคุณอัดแต่ในเมื่อชมรมแต่ในเมื่อคุณอัดเองมีงานเยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้นมีเรื่องให้ทำเยอะแยะมากมายขนาดนั้นทำไมจะไปนั่งเสียเวลาแค่ตรงนี้ค่ะพี่น้องขาเพราะว่าการวิเคราะห์การวิจารณ์การที่เอามานำเสนอเนี่ยอาจจะมีการพาดพิงอะไรยังไงแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องสาระสำคัญอะไรมากมายหรอกค่ะเพราะว่าแค่เป็นเพจหนึ่งแค่เป็นช่องช่องหนึ่งยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งเหมือนใครๆหลายคนที่ทำก็อย่างที่บอกแหละมันเป็นแค่เพจหนึ่งช่องหนึ่งที่มันไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายทำไมต้องมาเสียเวลาตรงนั้นอันนี้ก็อยากจะอันนี้คือไอเดียจากมาดามหน่อยนะเล่าสู่ฟังเฉยๆกับพี่น้องค่ะ เพราะว่าการวิพากษ์วิจารณ์คุณอัดเองไม่ว่าชมรมเองไม่ว่าอะไรเองมาดามหน่อยก็มีการวิจารณ์อยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่โอเคการวิจารณ์อยู่ในขอบเขตอย่างที่ว่าแต่สิ่งที่เสียเวลาเนี่ยมาดามหน่อยจะบอกว่ากรณีที่คุณอัดเขาจะเอาเรื่องฟ้องหมิ่นประมาทยูทูบเบอร์หรือ ก็ข่าวมาเหมือนกันว่าโอเคคนที่ตัดต้นไม้ ทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างที่ว่าที่บ้านลุงพลก่อนหน้านั้นมีคลิปออกมาเนี่ยโอเคตรงนั้นก็คือทำไปได้มันเป็นสำนวนอยู่ในคดีกรณีที่บุกรุกป่าสงวนอย่างที่ว่าก็ทำไปแต่ถ้ากรณีที่บอกว่าจัดให้ จักรีช่องยูทูบเบอร์ช่องนี้จัดให้อยากมีเรื่องอยากมีปัญหาก็เลยจัดให้อะไรทำนองนั้นมาดามหน่อยก็ไม่เห็นด้วยหรอกค่ะพี่น้องคะมันเป็นการเสียเวลาเปล่าฟ้องหมิ่นนี่ก็เข้าใจอยู่แต่เป็นการที่การวิพากษ์วิจารณ์การที่คนเราแชร์ไอเดียอะไรยังไงโอเคอาจจะผิดตับผิดไตไปบ้างก็อย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะเราก็ทำได้ค่ะพี่น้องคะทำได้ไม่ได้บอกว่าออกมาพูดเพื่อทำไม่ได้ทำได้ค่ะเพียงแต่ว่ามันจะเสียเวลาหรือเปล่าคดีใหญ่ๆมีเยอะแยะคดีที่ติดตาม ถ้าเป็นกรณีเฉพาะของลุงพลเนี่ยมีเยอะแยะที่จะให้ฟังให้ติดตามให้ เขาเรียกอะไรติดตามนั่นแหละค่ะพี่น้องขาแต่ถ้าจะมาฟ้องบอกฟ้องยูทูบเบอร์จัดให้อะไรอย่างเงี้ยมาดามหน่อยว่ามันเป็นการเสียเวลาเปล่าคุณมีสิทธิ์ฟ้องแหละค่ะพี่น้องขาแต่มันเป็นการเสียเวลาอย่างที่ว่าอย่างที่บอกกันคดีมันก็ไม่ได้เชิงร้ายแรงอะไรไม่แค่ปรับแค่จับแค่อะไรแค่นั้นเองมันก็คงไม่ได้มากมายหรอกค่ะคดีฟ้องหมิ่นมันก็อยู่ที่ว่าหมิ่นอะไรยังไงบางทีก็ ถ้ามันเป็นเรื่องเป็นราวมากเขาก็ยกมูลฟ้องอย่างที่ว่าล่ะค่ะยกคำร้องคำฟ้องอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟัง ที่มาดามหน่อยพูดก็คือ เขาทำแล้วล่ะค่ะเขาบอกว่าพรุ่งนี้บ่ายโมงอะไรทำนองนั้นเขาคงจะทำถ้าพูดก็เชื่อว่าคุณอาจพูดคำไหนเขาก็พูดคำนั้นเขาทำตามนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้าถามมาดามหน่อยมาดามหน่อยก็คิดแค่ว่ามันเป็นการเสียเวลาเปล่าๆค่ะพี่น้องค่ะการวิพากษ์วิจารณ์อะไรยังไงมันก็คงจะเป็นการถูกตับถูกไตเพราะว่า มาดามหน่อยก็ได้ติดตามของช่องน้องจักรีนี่เหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์อะไรยังไงแต่มันจะเป็นการเสียเวลาไหมตรงนั้นมากกว่าโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ